เอาละเอาละเรามาเล่นแบบสองต่อสองกันบ้าง เฮ้ย นี่อะไร อ้าวเฟิร์นนะ เดี๋ยวนี่ชื่อผู้หญิงนะ อืม ผมไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเล่นเกมนี้เลยนะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้ชายเล่น โอเค งั้นรอบนี้ ขออยู่ทีมเดียวกันแล้วกัน <laughs> อีคนที่สองไม่ได้จะกดเนี่ย เฮ้ย มันนานไปแล้วนะเฮ้ย ถ้างั้นลาก่อน บ๊ายบาย อ้าว ออก อ้าว ทำไมถึงทิ้งผมกันหมดเลย เออ ในที่สุดก็ได้เล่น เอ้ย แต่ว่ามันไม่โหลดอย่างนี้ มันจะหลุดกันหรือเปล่าเนี่ย โอเค ได้อยู่ ไม่หลุด ไม่มีใครหลุด โอเค รอบนี้เราเป็นทัพหน้า
New construction options.
จัดไป
Building. Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. Training. New construction options. Unit ready.
โอเคมาเอา
Training.
conscript ไปเข้า ตึก
New rally point established.
เราจะต้องดักทางแถวๆนี้ให้หมด
Unit ready.
โอ้ย ค้างค้างนิดหน่อย โอ้มีแต่ตึกเป็นไฟ
Garrison.
ตึกไหนดีๆบ้าง แล้วดูตึกฝั่งตรงข้าม ดีๆทั้งนั้นเลย
Construction complete. Structure garrison.
นี่คือความสองมาตรฐาน
New construction options.
ไปยึดตึกตรงนู้น
Building. Training. Unit ready. Unit lost. Structure garrison.
โอ้ย ช้าไปแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเข้าไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เออเฮ้ยมันจะใกล้กันมันจะใกล้กันไม้หมดเลยไม้หมด เราต้องชนะ
Construction complete. Structure garrison.
เออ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 ได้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 เรียบร้อยไป
Structure abandoned. Structure garrison. Building. New construction options. Structure abandoned. Structure garrison.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหื อ
Unit lost.
conscript ผม ไปแยกตึกไป
Structure garrison.
โอเค
Unit ready.
เก็บเพชรเก็บเพชร
Structure garrison.
แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยววางไม่ ได้เดี๋ยวก่อน
Construction complete. Cannot deploy here.
โอ้ย โอ้ยวางวางโอเค
Building. Unit ready.
โอเคเพื่อนเราก็ขึ้นละ War Factory
New rally point established. Structure garrison. Unit ready.
อืมฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลย เออ Air Force Command ก่อนนะฮะ อืมเขาคงจะไม่เล่น Rocketeer ใช่ไหมแต่ไม่เนี่ยเฮ้ย
Construction complete.
Battle Lab นี่หว่า
Insufficient funds.
ในหมอกนั่นน่ะ เห็นแวบ
Building.
ๆหยุดก่อนหยุดก่อน Rocketeer มา
On hold.
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปจัดการ Battle Lab อือหือแนวป้องกันข้างหน้า คิดว่าผ่านไม่ได้เหรอ <laughs> อ้อมมาอ้อมมาไกลๆยาวๆ อ้อมครับอ้อมวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
Construction complete.
โอ้ยวางวางไม่ได้เดี๋ยวก่อนตรงนี้ก่อน เฮ้ยวาง
Power.
เฮ้ยขายทิ้ง
Building.
ไปเร็วไปเร็วไปเถอะลับ โอ้ Rocketeer Rocketeer เออมามามาปักแท็ก โอเคไปกลับกลับแค่นี้พอ
Unit ready.
เออเดี๋ยวแวะเอา War Factory ด้วยดีกว่าอุ้ยเสียคันหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แมงมุม แมงมุมแมงมุมนั่นไง โอ้โหโดนเข้าโดนเข้าเรียบร้อยไปลุยต่อลุยต่อ ไหนนะว่าจะเสียแล้ว เออไม่ได้ไม่ได้
Unit lost.
อืม
Low power.
ต้องทำเพิ่มแล้วไป
New construction options.
มาเร็วกันฐาน
Construction complete. Building. Unit ready.
Rocketeer หายไปไหน อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นในหมอกในหมอก
Unit ready.
โอเคมาเราจะเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์เสาไฟฟ้าทิ้งซะ ให้ได้สร้างได้
Unit ready.
โอเค
Construction complete. Building.
มาต้องสร้าง Iron Curtain
New construction options.
โอเค
Building.
อืม เขาเอา Desolator ดักทางเข้าไปงั้นเลย ต้องใช้ Siege Chopper
Unit ready. On hold. Structure abandoned. Unit lost.
วางไม่ได้ ตรงนี้ก่อน โอ้โห Rocketeer เลยไปเลยไปเลย ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา ปึ๊บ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  โอ้ยเสียไปคันหนึ่ง โอเควางได้วางได้ ไป
Unit ready. Spy plane.
เฮ้ย ผิดฐานตัวเองไปแล้ว
Select
อืมไประดับตรงนู้น เอาได้ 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 ไปเลย ไปเลย
Construction complete.
มา Iron Curtain ต่อไปต้องสร้างนิวเคลียร์ เออ ตึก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 โอเค ไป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 ยาวยาวยาว Battle Lab เฮ้ย Rocketeer มา Rocketeer มา Battle Lab ก่อน Battle Lab ก่อน เอาให้ได้ เอาให้ได้ ไปเทเลบไปเทเลบเรียบร้อยไป satellite satellite ได้ไหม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 ขอเหอะขอเหอะขอเหอะนิดนึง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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวได้ไปแล้วโอ้โหพอดีเลย Rhino หมดพอดีเลยเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน chopper ทำอะไรตรงนั้นทำอะไรตรงนั้นกลับมากลับมากลับมา
Looking for clearing. Transporting siege weapon. Ready for transport. We've got the Unit ready. Looking for clearing. Transporting siege weapon.
อืมเราต้องเคลียร์ตึกพวกนี้ก่อน โอเค
Unit ready.
เรียบร้อยเรียบร้อย เออ
Building.
เออ
Ready.
สองดูสองดู
What is the mission? Ready for deployment. Unit ready.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมแมงมุมขึ้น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  ล่วงเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ล่วงด้วยเออล่วงแล้ว อ่ะคะแนนก็พร้อมแล้ว รอจังหวะใช้ก่อน เออ แถวนี้ต้องปลอดภัย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว siege chopper ขึ้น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  โอเคพอพอพอเอา Rhino มา ตั้งป้อม สอยมาสอยลงมาสอยลงมาสอยลงมา สอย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  เออเฮ้ยตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อมหยุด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 ออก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 พอพอพอ ขึ้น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  เอ้ย เคลียร์ไม่เคลียร์ <laughs> สวยงามเอ้ยขึ้นแล้ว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  เออล่วง โอ้เขาไปตั้งฐานข้างหลังนู่น โอเคพอพอกลับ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 นิวเคลียร์มาแล้ววาง เฮ้ยกลับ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  siege chopper siege chopper เฮ้ยโอเคล่วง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  ล่วงสองคันโอเคต่อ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  ล่วง ล่วงหมดโอเค เอาละได้เวลาบุกแล้ว โอเคกลับมา ไปต่อไปต่อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฝาก trooper ฝาก trooper ตั้งป้อมตั้งป้อม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Rocketeer Rocketeer เฮ้ย Rocketeer มาเป็นมาเป็นฝูงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฐานผมฐานผมฐานผมเร็วเข้า ตาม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 เฮ้ย force shield force shield ปึ๊บ ไปเร็วไปเร็ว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 ปากแหกอยู่ไหนเนี่ย ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือโอเค เฮ้ยปากแหกอยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่มากัน เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตีรถแร่อยู่ <laughs> อะไรเนี่ยมาเร็ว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 โอ้ยฐาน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 ขายทิ้งเลย เอ๊ ไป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 สอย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 เฮ้ยเพื่อนมันจะมาเนี่ยช่วยหน่อยเถอะร้อง โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกว่าจะมาได้หายไปสองฐานละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคซี่อีวาน เคซี่อีวานเฮ้ยเก็บเก็บเก็บเร็วเก็บเร็ว โอ้โหเรียบร้อยไป เตรียมคุม Iron Curtain เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวางระเบิดไปแล้วเหรอโอ้โห จบกันเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ที่สุดท้ายแล้วที่สุดท้ายแล้ว ยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็ว เออ ซ่อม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  โอ้ยรถแรกผมรถแรกผม ไปกลับไปเก็บแร่ข้างหลัง
Relocating
ผมต้องไปบุกแล้วเนี่ยไม่งั้นนี่เสียเปรียบ แต่เพื่อนไม่ยอมตามผมนี่ดิขนาดว่าส่งสัญญาณไปแล้วยังกว่าจะมาได้ยังใช้เวลาตั้งนานเลย ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย โอเคถอยถอยถอยพอแล้วต่อไปเอารถแร่ เออได้ได้ได้เฮ้ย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 เดี๋ยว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 หนีหนีเร็วหนีเร็วกว่าจะพัง
Unit ready.
โอเคไม่เหลืออะไรละ ไปจัดการ War Factory เฮ้ย Sea Chopper มันยิงเฮ้ยเอาปากแทงมาเอาปากแทงมา มาเร็วมาเร็ว โอเคถ่ายแม่ถ่ายแม่ถ่ายแม่ ปากแทงปากแทงลุยลุยลุยถ่ายแม่นิดนึงถ่ายแม่นิดนึงเฮ้ย Battle Fortress เพนเร็วเพนเร็วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหลือสองสามสี่คัน กลับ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 ไปตั้งหลักกลับไปตั้งหลักแล้วก็ เลยล่วงล่วงล่วงเออล่วงหมด พังซะพังซะเออเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งกันได้ไงเนี่ย สีแดงอะไรเนี่ย เอานิวเคลียร์ยิงก่อนเลยอะ เฮ้ยมึงทิ้งกูได้ไงเนี่ย ไปไปไปลุยลุยลุย ตามครับตาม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  โอเคเรียบร้อย ยิงยิงยิงเออเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปยิงตึกทำไมเนี่ย <laughs> ไปเย็บเย็บเย็บ คือสีแดงสีแดง ออกเกมเฉยเลยอะไรกันเนี่ยแล้วจะมาเล่นทำไม โอ้คือถ้าเกิดว่า จะเล่นแล้วไม่ช่วยอะไรกันแบบนี้แล้วยังออกเกมกลางทางแบบนี้ไม่ต้องเก็บแร่ดีกว่า เหลือแร่ให้ผมใช้ดีกว่า เอาเฮ้ยยังไงก็ต้องสู้ ผมไม่กดยอมแพ้ตอนนี้หรอก ขอส่องดูหน่อยส่องดูหน่อยมีอะไรบ้าง แต่ตรงนี้จะไม่เหลือแล้ว มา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 ลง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 ตั้งป้อมตั้งป้อม โอ้รถแรกรถแรกกลับไปนู่นแล้ว โอเค โอ้โหเราก็การเงินน้อยรอเหมือนกัน เงินไม่ค่อยจะมีเลยเดี๋ยวก่อนมีได้ให้เก็บไหมเนี่ย ไปขึ้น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  หนีหนี
Unit ready.
ไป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 ต่อไปต่อ เฮ้ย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 อย่ายิงอย่ายิง ตั้งป้อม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  เอ๊ะ ยิง เอ้ย โอ้ยแล้วไปตัดสะพานตัวเอง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่ละ
Iron curtain ready.
Engineer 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 ซ่อมสะพานซ่อมสะพาน
Building, building,
ไม่มีแร่ให้เก็บเลยเนี่ย อ่า cancel ไป cancel ไป เอ้ย รอก่อนรอก่อน
Unit ready.
มาละ engineer โอเคเดี๋ยวก่อนต้องทำ Rhino Tank เพิ่ม
Building. Select target.
ไปไปซ่อมสะพานซ่อมสะพาน
Bridge repaired.
ไปข้ามไปข้ามไป
Unit ready.
ตัดรถแรกตัดรถแรก มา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  siege chopper สีเหลืองก็ยังพอมีเงินเหลืออยู่บ้างนะ คือคือแร่โซนด้านหลังเขาหมดแล้วยังไงเขาต้องมาข้างหน้าแต่ว่าโซนด้านหน้าแร่ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเหมือนกันแต่ว่าจุดได้เปรียบของผมก็คือผมมี super weapon อยู่ <laughs> ก็เล่นไปตัดเขาซะขนาดนั้น <laughs> ไปที่แล้วสองอันพังหมดเลยเงินก็เลยไม่พอจะสร้าง super weapon แล้ว เฮ้ยเราได้ elite มาคันหนึ่งใช่ไหม เราต้องตาม รถแร่รถแร่รถแร่พังครับพังเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย Battle Fortress Battle Fortress มาเตรียมตัวเตรียมตัว นิวเคลียร์พร้อมยิงไปก่อนเลย
Nuclear missile launched.
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนถ้าเขามาเมื่อไหร่โดนแน่นอน ไปเร็วไปเร็วเรียงแถวเรียงแถว เฮ้ย siege chopper บินมาทางนู้นคันหนึ่ง บินมาทางนู้นคันหนึ่ง บินไปที่ไหนแล้วคันหนึ่งบินไปที่ฐานนี่หว่า เร็วเร็วเร็ว โอเคมาแล้วมาแล้ว คลุมไป
Warning, Iron curtain activated.
เออเรียบร้อย ไปไปไปเร็วไปต่อไปต่อไปต่อ หมดไม่เหลือสีส้มไม่เหลืออะไรแล้ว นอกจากรถแร่ อ้าวยอมแพ้เรียบร้อย ไปสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสีเหลือง ไปที่สุดท้ายตรงนี้ จบจบจบเกม เออ โอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อนร่วมทีมคนนี้ the best ally ever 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 ever.